ครับสสร้องเพลงบัวลอยนะครับอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ก็สวัสดีชาวสินทรัพย์นครทุกท่านนะครับ แล้วก็ต้องกล่าวขอบคุณนะครับ ทางคณะกรรมการชุมชนทุกท่านนะครับ ท่านประธานกิติพลนะครับ แล้วก็คณะกรรมการชุมชนทุกท่านที่ชวนมา แล้วก็สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกท่าน สวัสดีวันสงกรานต์นะครับ แล้วก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากที่แมนมีโอกาสได้มา แต่สิ่งที่สำคัญกว่าสิ่งที่ผมเห็นตลอดนะของบางเขนเนี่ยคือความแน่นแฟ้นของชุมชนจริงๆ ถ้าเกิดเราพอดีก็ด้วยโอกาสเนาะที่ว่าเราเป็นสส3เขตเนี่ยทั้งจตุจักรหลักสี่บางเขนเนี่ย มันจะเห็นความแตกต่างกัน ซึ่งงานชุมชนในแต่ละครั้งที่บางเขนจัดเนี่ยก็บอกเลยว่ามีความแน่นแฟ้นจริงๆเป็นเรียกได้ว่ามันเป็นบางอย่างที่เราอาจจะไม่ได้เห็นในทุกเขตนะครับแต่ว่าในเขตบางเขตอันนี้เราก็เลยเห็นขึ้นมาว่ามัน spark กว่าจุดอื่นๆนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องบอกเลยว่ามันเกิดจากพวกเราทุกคนจริงๆนะครับก็ขอชื่นชมจริงๆแล้วก็ผมก็ขอใช้โอกาสนี้นะครับในการขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับในสากลโลกที่ทุกท่านนับถือเคารพนับถือส่วนตัวนะครับก็ขอดลบันดาลให้ทุกท่านมีแต่ความสุขนะครับร่ำรวยนะครับที่สำคัญถูกหวยครับต้องถูกหวยอันนี้สำคัญนะครับก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะครับกล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณครับ
น้องบัวยังทำงานนะถ่ายรูป
ค่ะขอขอบคุณสสแบงค์สุพนัทมีนชัยนันท์มากนะคะสสแบงค์อย่าเพิ่งลงค่ะ
ขอบคุณครับ
อย่าเพิ่งลงค่ะต่อไปเป็นการจับรางวัลนะคะ
เอา
โอเคครับ
ของรางวัลพิเศษมอบให้กับสมาชิกเนาะ
ใช่ค่ะวันนี้สสแบงค์สนับสนุนเป็นเตาปิ้งย่างบาร์บีคิวนะคะ
พูดคำว่าเครื่องได้ไหม
ได้ค่ะ
พูดว่าเตามันเชยอ่ะ
เครื่องปิ้งย่าง
เป็นเครื่องปิ้งย่าง
สสนำมาทั้งทีมันต้องเป็นเครื่องปิ้งย่างเสียบไฟฟ้าปุ๊บช็อตปั๊บหรือเปล่า ไม่ใช่นะโอเคโอเคของดีครับของดีของดีจับรางวัลจ้ะ
หนึ่งรางวัลค่ะ
เอาหนึ่งรางวัลครับดูที่หางบัตรใครจะได้
ใช่
เตา เครื่องปิ้งย่างอะไรไปนะครับ
ได้ครับ
ใช่ค่ะ
มารับจากท่านสสเลย มาแล้วนะครับหมายเลขที่ได้
สสแบงค์ประกาศเองเลยค่ะ
70ครับ หมายเลข70โต๊ะที่
โต๊ะที่ 9
9
โอ้ผู้โชคดี
โอ้มาแล้วมาแล้ว ไหนอะ
เดี๋ยวอยู่ไหนคะเรียนเชิญค่ะ
ดีใจมันถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
อ๋อน้องตัวน้อยน้องตัวน้อยมาแล้ว
อ๋อคนเล็กคนเล็กลูก
นี่ครับผู้ได้รางวัลโชคดี นะครับ70นะครับงวดนี้
ขึ้นมารับรางวัลลูกจ๋ามารับรางวัลเลย
709
รับรางวัลกับสส
จ้า
907 709 907
แบงค์เลยค่ะ
ท่านสมอบเลยครับมอบเลย ช่วงนี้ถ่ายรูปหน่อยเร็วถ่ายรูปหน่อย นะครับของที่ระลึกใน
ยิ้มได้นะลูกยิ้มได้นะ
ที่สสนำมามอบให้นะครับขอบคุณด้วยขอบคุณอย่างยิ่งจริง ขอบคุณชาวสินทรัพย์นครด้วยแล้วกันนะครับนะ ต่อไปจ้า
ค่ะ ขอขอบคุณสสแบงค์สุพนัทมินชัยนันท์มากนะคะขอเสียงปรบมือให้กับสสแบงค์อีกครั้งค่ะ
ครับโอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ลำดับต่อไปค่ะอาใครคะ
มันคงจะเป็นใครไม่ได้เท่าที่มองเห็น คงจะเป็นท่านสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร ท่านสกนริศรแสงแก้ว แต่ถ้าเกิดท่านติดภารกิจขออนุญาตเป็นผู้แทนครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ คุณเล่เลยครับเชิญครับ มาทักทายพี่น้องชาวสินทรัพย์นครและชุมชนใกล้เคียงนะครับตัวท่านเองติดภารกิจต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ
ก็ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับก็ผมขออนุญาตปิดไลฟ์แล้วเนาะโอเคครับ
ค่ะเรียนเชิญคุณเวค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้นะครับพอดีทางสกนะครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศในชุมชน
ก็ติดไปภารกิจนะครับ อย่าเรียกว่าภารกิจเลยครับพอดีให้เวลากับครอบครัวนะครับ ไปที่หลีเป๊ะนะฮะกับครอบครัวนะครับ ก็ผมในนามตัวแทนสกในสอนนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับ ก็วันนี้นะฮะทางสก ก็ฝากมานะครับ วันนี้เราไม่คุยเรื่องงานนะครับ เรามาร่วมสนุกกันนะฮะก็ขออวยพรนะครับ ขอให้ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับ มีความสุขนะครับ มากๆนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ได้ครับก็
แล้วก็ขอให้
นี่ก็เป็นทีมงานนะครับแล้วก็
ถ้าคำติดปากของสกนะครับ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับถูกหวย 3 ตัวตรงนะครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับถ้ามีโอกาสก็ผมก็อยากจะไลฟ์อีกเนาะ
ขอให้ถูกรางวัลที่1นะครับ
ถ้ามีโอกาส
มีความร่ำรวยนะครับเจริญนะครับทุกท่านนะฮะขอสวัสดีปีใหม่นะครับสงกรานต์ไทยนะครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับขอกราบสวัสดีนะครับ
จะไลฟ์อีก นะครับงวดนี้ 3ตัวตรงนะครับขอให้ถูกหวยกันทุกคนนะครับแล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนสสสุพนัทวินชัยนันท์นะครับ
สวัสดีครับ
ติดตามสสสุพนัทวินชัยนันท์นะครับที่ IG Facebook นะครับ Twitter นะครับ
ขอขอบคุณคุณเวนะคะตัวแทนท่านสกเช็คนะคะ มีรางวัลค่ะสกเช็คนะคะ
แล้วก็ TikTok นะครับยังไงอย่าลืมนะครับ
ได้มอบ มาตรงกลางเวทีเลยค่ะ
ก็
ท่านสกเช็คนะคะได้สนับสนุนของมาจับรางวัลนะคะคือ
ติดตามสสสุพนัทวินชัยนันท์ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับผมขออนุญาตปิดไลฟ์แล้วนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะครับ
ตู้เย็น อ๋อไม่ใช่ลำโพง
เงินสดมูลค่า
สวัสดีครับ
1,000 บาท2รางวัลนะ รางวัลแรกก่อนเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
รางวัลแรกเลยครับเอาละเอาละเอา
สวัสดีครับ